ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในแมปสำรวจ Antarctica อีกแล้วนะฮะก็ผมค่อนข้างติดแมปนี้มากเลยนะในช่วงนี้นะก็วันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวของรางวัลในอีเวนต์ทั้งหมดนะฮะว่าอีเวนต์เนี่ยมันให้ของอะไรเราบ้างและหน้าตาเป็นยังไงนะก็คือมาตรงเออบ้านซานต้าตรงนี้นะมันก็จะเป็นอีเวนต์ให้เราทำนั่นเองนะโดยก็อย่างที่บอกไปในตอนที่แล้วนะฮะก็คือการที่เราต้องนั่งแพ็คของนั่นเองนะก็คือเราต้องเอาของเนี่ยมาใส่ตามที่มันกำหนดนะแบบว่าเนี่ยมันต้องการหุ่นยนต์สองหมีสามใช่ไหมก็หยิบมาใส่ให้มันครบนะฮะประมาณนี้แล้วจากนั้นมันก็จะให้เราบอกน้ำหนักนะฮะว่าน้ำหนักของไอ้ถุงเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่นะก็ดูตรงเออขีดขีดดำนะฮะไปอยู่ตรงไหนก็ตอบตรงนั้นนะฮะแบบว่าตอนนี้อยู่ medium ใช่ไหมก็กด medium ไปนะอันนี้ผมเออเปิดภาษาไทยนะมันก็จะแปลกๆหน่อยนะ <laughs> มีแสงมีแบบ heavy medium ภาษาไทยผสมอังกฤษมั่วหมดเลยพอแพ็คเสร็จนะฮะเราก็จะได้ถุงมานั่นเองนะซึ่งถุงนี้เราก็ต้องไปส่งเออแคมป์ไหนก็ได้นะยิ่งถ้าเกิดเราไปส่งที่แคมป์ไกลๆเนี่ยมันก็จะได้แต้มเยอะต่อถุงนะฮะประมาณนี้เราสามารถเอาไปหลายๆถุงได้นะแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างหนึ่งถุงก่อนแล้วกันนะก็สมมตินะฮะเราเอาไปที่แคมป์หนึ่งเนี่ยมันก็ได้สิบแต้มนะฮะถ้าเกิดเราไปส่งที่แคมป์สองเนี่ยจะได้ยี่สิบห้าแต้มถ้าเกิดส่งที่แบบสุดท้ายเนี่ยก็คือสนามบินนะฮะส่งได้สี่สิบห้าแต้มต่อถุงอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งผมก็แบกไปสามถุงทุกรอบนะฮะแล้วก็ไปส่งของที่จุดสุดท้ายเรื่อยๆนะฮะจนครบห้าร้อยแต้มผมก็ปลดล็อกไอ้พวกนี้มานะฮะเป็นเอ่อของรางวัลจากอีเวนต์นี้นั่นเองนะฮะก็มีอยู่สามอย่างด้วยกันที่มันจะให้เรานะอย่างแรกเลยก็คือถูกสุดนะฮะคือกางเกงนะฮะลายคริสต์มาสนะก็จะใช้เพียงแค่สามสิบแต้มนะมันเป็นการปลดล็อกนะฮะไม่ใช่การซื้อนะของเนี่ยมันก็จะเข้าตัวเราอัตโนมัตินะฮะแล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็นเสื้อคริสต์มาสนั่นเองนะฮะจะแพงขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นสองร้อยแต้มนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยนะฮะอันนี้แพงสุดเลยก็คือโรบินเบิร์ดนะฮะก็มีราคาตั้งห้าร้อยตั้งเดินประมาณ สามสี่ รอบอะกว่าจะได้ไอชุดนี้มานะก็มาเริ่มกันอย่างแรกกันก่อนเลยนะก็คือตัวของกางเกงนะฮะแล้วก็ตัวของชุดนะโอเคมาเริ่มที่กางเกงกันก่อนนะฮะก็กดเข้ามาตรงเออชุดตรงซ้ายล่างนะฮะหรือว่าจะไปตรงร้านแต่งตัวก็ได้นะแต่ว่าผมจะกดตรงนี้นะก็กดมาแล้วก็กดร้านอุปกรณ์นะฮะ <laughs> ภาษาไทยมันโคตร curse เลยอันนี้ก็คือกางเกง limited นั่นเองนะฮะที่ได้จากเออสามสิบแต้มนะฮะก็กดใส่เอาเลยนะก็หน้าตาของมันนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะเก็บเอ่อไอเทมที่ไม่เกี่ยวไปก่อนนะมันก็ดูแปลกๆเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นกางเกงคริสต์มาสแบบนี้นะฮะก็เป็นของถูกสุดนะฮะโอเคไปต่อกันที่ตัวของเสื้อกันดีกว่านะฮะก็ตัวของเสื้อนะฮะผมจะใส่พร้อมๆกับกางเกงเลยแล้วกันนะเพื่อความเข้ากันนะฮะก็เนี่ยใส่มานะฮะเสื้อใช้แต้มสองร้อยนะฮะก็เนี่ยพอใส่มานะฮะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะก็ถือว่า เข้าธีมอยู่มั้งนะฮะคือมันเป็นเสื้อคริสต์มาสในการปีนเขาปีนหรือว่า Antarctica เลยนะฮะมันก็จะดูธีมแปลกๆดีนะเป็นประมาณนี้นะฮะดูหน้าหลังนะพอใส่รวมกันมันก็ถือว่าดีอยู่นะก็ไปต่อกันที่อันสุดท้ายกันเลยก็คือโรบินเบิร์ดตามที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะก็แพงสุดเลยห้าร้อยแต้มนะฮะก็กดใส่มาเลยนะ reset ตัวก่อนนะฮะให้มันกลายเป็นแบบว่าตัวพื้นฐานก่อนแล้วก็ใส่ชุดนะฮะโรบินจะอยู่ตรงนี้นะนี่ข้างบนเลยก็คืออันนี้เป็นโรบิน bird นั่นเองนะก็กดใส่มานะก็คือหน้าตาของโรบิน bird นั่นเองนะฮะเป็น skin นะก็ถือว่าดูสวยดีแต่ว่ามันก็ มันก็ยังไงล่ะมันแบบผมไม่ค่อยชอบสีน้ำตาลสักเท่าไหร่นะแต่ว่า <laughs> โดยรวมแสงถือว่าสวยอยู่นะประมาณนี้ข้างหลังนะฮะข้างหลังก็จะเป็นว่าปีกประมาณนี้เลยนะปีกก็สวยๆนะฮะแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นนกนะฮะแล้วก็ตามปีกกับตามกระเป๋าเนี่ยมันก็จะมีแสงนีออนนะฮะเรืองแสงรอบๆด้วยนะคือถ้าเกิดใช้ในตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะเดี๋ยวผมจะเอารูปมาแปะให้ดูนะที่ผมถ่ายไว้นะคือแบบตอนกลางคืนนี่เด่นแล้วก็สวยมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันมันก็ยังสวยอยู่ดีนะแต่ว่าไม่ได้สวยเท่าตอนกลางคืนนะฮะประมาณนี้เลยสำหรับของรางวัลทั้งสามอย่างของอีเวนต์แมพ Antarctica นั่นเองนะฮะเป็นการรีวิวเฉยๆนะฮะวันนี้ผมจะไม่ปีนเขาแล้วกันนะโอเคฮะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะก็บ๊ายบายฮะ